วันนี้แม่มาตรวจงาน พี่เปีย พี่แต๋ม พี่บีม พี่นินิว นะคะ มาตรวจว่าบ้านอัจฉริยะใช่ไหมลูก
ครับผม
ทำยังไงบ้างบ้านอัจฉริยะไหนทำให้แม่ดูสิเปิดจากโทรศัพท์ เปิดจากโทรศัพท์ เด็กบ้านนอกนะคะเปิดไฟจากโทรศัพท์
เปิดด้วยเสียงครับ
เปิดด้วยเสียงเช่น
เหมือน Hey Google เปิดแอร์
ได้เลยกำลังเปิดแอร์
ไหน โอ้มีเสียงด้วยเนี่ย
เหมือนไวไฟมันหลุดครับ
ไวไฟหลุด
เนี่ย ตอนนี้มันออนไลน์ครับ
โอ
ตอนนี้มันเชื่อม้เน็ตมันหลุด
นะ เน็ตหลุด
ครับผม
อ๋อมันต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมลูก
ใช่ครับมันต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อครับ
เออนี่นิวนี่นิว นี่นิวสามคนนี้ก็ทำบ้านอัจฉริยะให้แม่ด้วยใช่ไหมเปิดไฟเปิดแอร์เปิดอะไรอีก ฮะเปิดใจได้ด้วยไหมนี่
เปิด
เปิดใจใช้โทรศัพท์ผ่าน Google ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้โอ้นะเห็นไหมคะอันนั้นความรู้สึกของมนุษย์ อันนี้ของความรู้สึกของเทคโนโลยีเราก็รู้สึกตื่นเต้นนะแต่สิ่งที่เป็นมนุษย์น่าตื่นเต้นกว่า ไม่สามารถจะเปิดใจพี่เปีย ไม่สามารถจะเปิดใจพี่แต๋มไม่สามารถจะเปิดใจพี่บีมได้ใช่ไหมนี่นิว ฉะนั้นนี่เอาลองพูดใหม่สิลองเปิดแอร์ให้แม่ฟังสิ
Hey Google เปิดแอร์
ได้เลยกำลังเปิดแอร์
เอ้าทำไมมันไม่ทำงาน
มาแล้ว ยังไงมาแล้ว เปิดแอร์ดังตี๊ดเลยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องของการโรงแรมเป็นบ้านทรงไทยชื่อว่าบ้าน เรือนหลวง นี่เห็นไหมคะได้แล้วเกือบขายหน้านะนี่แม่ว่า โอ้โหใจมาเป็นกอง
ไม่ตอน test มันได้หมดทุกอย่างครับแม่
โอ้ตอน test ได้หมดทุกอย่าง
เออ ไม่ตอนนี้ผม reset ใหม่ไงเพราะว่า
โอ
มันเชื่อม Wi-Fi นี่ครับนี่มันเพิ่ง้ขึ้นมาครับเหมือนมันขึ้นเหมือนเพิ่งเชื่อมได้นี่เห็นไหมตอนนี้ก็ออนไลน์ออนไลน์อยู่ครับ
ครับ ครับ
เราต้องรอให้มันขึ้นหมดครบทุกอย่างครับ
แม่เชื่อนี่นิวนะนี่เก่งนะนี่ต่อไปนี่แม่ต้องเฮ้ Google อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้ต้องเฮ้ด้วยเพราะว่าต้องสวัสดีเขาใช่ไหมต้องสวัสดี Google ด้วยแล้วเปิดแอร์ได้ด้วยเปิดไฟล่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเช่น
Hey Google ปิดไฟในห้อง
โอ
ขอโทษที
้
ดูเหมือนว่าตอนนี้ไฟสองดวงจะใช้งานไม่ได้
อ้าวเหรอ
เพราะว่ามันเหมือนมันตอนนี้มันเชื่อม Wi-Fi ไม่ได้
วาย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 ปิดเลยปิดเลย น่ากลัวนะนี่น่านะคะน่ากลัวนะคะเปิดได้หมดปิดได้หมด
ครับ
แต่ว่าหัวใจพี่นินิวกับพี่เปียพี่
Hey Google เปิดไฟในห้อง
พี่แต้มพี่บีมไม่ได้
เสียงมันซ้อนครับ
พี่อะไร
ถึง
พี่อะไร
เปิดไฟในห้อง
ชินจัง ครับ
ขอโทษนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ไฟสองดวงจะใช้งานไม่ได้
อ๋อ
เสียงแทรก
เสียงแม่แทรกเข้าไป
อ่ะเอาใหม่พี่นิว
เอาใหม่สิลูก เอาใหม่สิ เนี่ยโครงงานนะคะ วิชาโครงการของเด็กๆพี่ปวส2ก็เลยทำอะไรให้น้องตื่นเต้นหน่อย โดยใช้เรือนหลวงของการโรงแรม มาเปิดไฟมาเปิด
ต้องมี take สองแล้ว
แอร์นะคะ
ต้องมี take สองแล้วแม่อันนี้
เออ
take นี้ไม่ผ่านแล้วเนี่ยขอ take สองได้ไหม